ส่งงานครับ แจ๊ส GK นะฮะ คันนี้ remap น้ำมัน E ยี่สิบ นะครับ ล้อ สิบห้า ท่อโล่งๆนะครับ ไม่มี cat GK มีเรื่องลิ้นหลี่นะครับ จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ปลดหน่วงปลดอะไรให้ครบแล้ว ไม่มี cat ต้นมันก็จะโบโบหน่อยนะฮะ มาช้าหน่อย แก้ไขให้แล้วนะฮะ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะฮะ เอ เอฟ ไวแบนตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ อุ้ย ท่อมียิงนะครับ โอเค มา เดี๋ยวดู speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ คันนี้ท่อโล่งๆนะฮะ น้ำมัน E ยี่สิบ ไปยาวไป ยาวไป โอ้มาอย่างไว จะโทษท่อโล่งไปนิดนะฮะ อันกว่านี้นิดนึงจะดีกว่านี้หน่อยนะฮะ ก็จะได้อัตราเร่งต้นกลับมานะครับ แต่ถามว่าตอนนี้ดีไหมดีครับ ถ้าถ้าวิ่งทางทางไกลนะ กดยาวๆไปเรื่อยเลยนะฮะ โอเค ก็พีจูนะฮะ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บทุนเพิ่มฟรี ยกเว้นแต่เปลี่ยนชนิดเชื้อเพลิง สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบนะครับ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่การจูนอย่างเดียวนะฮะ service maintenance ทั่วไปคลองเจ็ดผมไม่ได้รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่ก็เหมือนกันนะฮะ บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้งสี่ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map TikTok นะครับ พิมพ์พีจูรีแบบ Honda นะฮะ แล้วก็สี่ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะจ๊ะ โอเค ส่งงานฮะ แจ๊ส GK remap น้ำมัน E ยี่สิบท่อโล่งๆนะครับ ขอบคุณครับ